อ่ะสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเราเดินทางมา เป็น EP สอง แล้วนะครับสำหรับ พระเครื่องนะหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะครับพี่ๆนะเดี๋ยว วันเนี้ยนะครับเราจะมาพูดถึง พระสำคัญของหลวงพ่อนะครับที่สำคัญมากๆนะครับ ที่สำคัญมากๆคือเป็น เป็นพระเครื่องนะครับที่ทำมาจากเนื้อว่านนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสาม เป็นปีสองพันห้าร้อยสามนะครับ สองห้าศูนย์สาม พระเนื้อว่านหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะครับมีหลากหลายพิมพ์นะครับนะหลากหลายพิมพ์เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคน นะที่เก็บพระเครื่องหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่จริงๆแล้วเนี่ย พระเนื้อว่านนะครับเป็นเป็นพระวิชาเอกของหลวงพ่อนะครับแต่ว่าคนเนี่ยจะไปให้ความสนใจกับพระเหรียญหรือรูปหล่อซะมากกว่านะครับซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยที่พระพวกเนี้ยยังไม่มีราคาแพงมากอะ คือหนึ่งเลยนะเขากระจายไม่เป็นวงกว้างนะยังไม่ได้กระจายแบบว่า มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือแบบว่ายังรู้จักกันในแค่ชุมชนบางเสร่ พี่ๆพอนึกออกไหม ถ้าเกิด ไปการซื้อขายแบบสากลแล้ว แน่นอนเลยนะครับว่าพระที่เป็นเนื้อว่านหลวงพ่อทองอยู่เนี่ย ต้องมีราคาค่างวดที่แพงกว่าพระเหรียญ เพราะว่ามันเป็นวิชาเอกของท่านเลยนะครับนะ รูปเหรียญปั๊มเนี่ยหรือว่ารูปหล่อเนี่ย เขาทำมา เพื่อให้ระลึกถึงองค์หลวงพ่อครูบาอาจารย์นั้นๆที่ว่าเราไว้แขวน แล้วก็มีการปลุกเสกปกติก็คือว่าแคล้วคลาดคงกระพัน แต่ว่า สิ่งที่หลวงพ่อตั้งใจทำที่สุด คงจะเป็นพระผงนะแทบทุกหลวงพ่อนะครับพระผงเนี่ย แต่ละอย่างที่เขาได้ทำมาเนี่ยคือมันมันไม่ได้ว่าแบบได้มาง่ายๆนะครับไม่ได้ได้มาง่ายๆหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยท่านเนี่ยไปเรียนวิชาถึงภาคใต้นะครับ ทางใต้ สำนักตักกศิลาเขาอ้อนะครับพี่ๆ เพื่อที่จะทำพระเนื้อว่าน ท่านเนี่ยมีความ สอดคล้องหรือแบบ หลงไหลหรือชอบทางสายใต้นะครับนะพระปิดตาของท่านทุกองค์จะเป็นพิมพ์ทางใต้หมดนะครับ เป็นพิมพ์ทางใต้หมดซึ่งแน่นอนนะครับในเมื่อ เมื่อมีการกระจายวงกว้างของพระเครื่องหลวงพ่อทองอยู่ ในอนาคตเนี่ยนะครับ เลอเนื้อว่านรุ่นแรกปีศูนย์สามจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงนะครับเพราะเป็นวิชาเอกของท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่เล่นๆยังไม่ได้ลำดับความสำคัญ อะไรกันมากมายก็คือว่าชอบรุ่นไหนเราก็เช่ารุ่นนั้นนะครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ของขึ้นชื่อของท่านเลยคือเนื้อว่านนะ คือพระเนื้อว่านปีสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆนะ ตอนนี้ราคายังอยู่หลักร้อยหลักพันก็คือยังพอซื้อได้นะครับ นะครับราคาตอนนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจและการหายากของพิมพ์นั้นๆผมจะบอกว่า บางองค์ผมซื้อหลักหมื่นนะครับ ยังไม่มีการซื้อขายกันแพงขนาดนี้ผมเป็นคนซื้อหลักหมื่นเพราะว่าผมชอบแบบบางอย่างมันอาจจะมีแค่องค์เดียวสององค์ หรือเป็นพิมพ์กรรมการในตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ คนพื้นที่เนี่ยหวงแหนแล้วก็ต้องซื้อในราคาที่แพงกว่าปกติ เอาล่ะพระเนื้อว่านนะครับปีสองพันห้าร้อยสามนี้เป็นพระ ยุคต้นของหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่ พระบูชาหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่ก็จัดสร้างในปีศูนย์สามเป็นพิมพ์ฐานสูงฐาน ฐานสูงฐานเตี้ยก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อว่านเหมือนกันทั้งหมด นะครับหลวงพ่อให้ความสำคัญกับพระเนื้อว่านมากนะครับแม้กระทั่งสีผึ้งกาบนี้ก็เป็นสีผึ้งปีสองพันห้าร้อยสามนะครับ นะคือเป็นปีศูนย์สามทั้งหมดนะครับพี่ๆนะสองพันห้าร้อยสามคือพระยุคแรกของหลวงพ่อทองอยู่นะครับ ผมจะกล่าวนำแบบนี้นะครับคือว่า คนช่วงนี้คนเล่นเหรียญเล่นอะไรก็คือว่า อยู่อยู่ในตำบลนี้ตำบลเดียวนะครับถ้าเกิดกว้างออกไปปุ๊บพวกนี้สำคัญแน่นอนนะครับมีราคาค่างวดแน่นอนอ่ะ พระรุ่นนี้นะครับ ผมใช้ว่าเป็นวาระแล้วกันสร้างปีสร้างวาระปีศูนย์สามแต่ผมไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะแต่คงไม่เกินสามสี่ปี ไม่เกินสองพันห้าร้อยหกหรือว่าอาจจะสร้างเสร็จไปในปีศูนย์สามนั้นเลยรอบเดียว ก็เป็นไปได้นะครับ แต่พระเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยคือยังไม่หมดทุกพิมพ์นะพี่ๆนะ ยังไม่หมดทุกพิมพ์หลังจากพระรุ่นนี้มีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นของอาจารย์พลนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะ ก็เช่าหาก็ดูดูกันให้ดีนะครับ นะครับจะมี มีรุ่นแรกเนี่ยคือศูนย์สามนะครับแล้วก็รุ่นเดียวเลยเจเนเรชันหลวงพ่อทองอยู่ก็คือมีรุ่นเดียวยาวไปเลย จนจบ นะครับแล้วหลวงพ่อเอออาจารย์พลเนี่ยอาจจะสร้างปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก ยาวมา แต่ที่ผมให้ดูเนี่ยคือหลวงพ่อทองอยู่ทั้งหมดนะครับมีวิธีการดูก็คือเนื้อว่านเซตตัวทุกอย่างเก่าลึกแกร่งนะครับนะอาจารย์พลจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าจะใกล้เคียงกันนะจะใกล้เคียงกันอ่ะ หลวงพ่อเนี่ยชอบพระทางใต้นะผมดูดูแล้ว อันนี้เป็นพระปิดตานะครับมหาอุดนะ แบบนี้เขาเรียกว่าพระปิดตา อ่าพิมพ์เป็นพิมพ์หายากนะครับตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอองค์ที่สองนะครับเนื้อว่านท่านจะเป็นแบบนี้เลยนะ texture ของเนื้อว่านท่านจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็น เอกลักษณ์ที่ว่าบ่งบอก สำนักนะไม่มีที่ไหนเหมือนนะตั้งแต่ผมเล่นพระปิดตามา ไม่มีที่ไหนเหมือนนะหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ สำหรับพิมพ์นี้ผมยังไม่เคยเจอเป็นองค์ที่สองนะครับพิมพ์นี้จะเรียกว่าปิดตาชะลูดใหญ่หรือว่าพิมพ์หลวงพ่อคนวัดบางแสก็ได้นะ เนี่ยนะครับอันนี้เป็น เป็นพระที่สำคัญของพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะปีศูนย์สามนะครับอ่ะชิ้นนี้ก็ได้จากพี่คอยสัตหีบนะคือไม่เคยเจอองค์ที่สองเลยนะครับนะราคาแบบนี้ก็สู้ราคานะครับถ้ามีแบบนี้สู้ราคาเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์หายากนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมเรียงตามความชอบของผมนะคือผมชอบอันไหนมากที่สุดผมก็จะเรียงอันนั้นขึ้นก่อนโอเค สำหรับองค์นี้เป็นเป็นพิมพ์ประกบนะครับเป็นเป็นพิมพ์ประกบก็คือเป็น พระปิดตา เป็นสมเด็จหลังพระปิดตานะครับนะพี่ๆดูนะ สมเด็จสำเร็จทุกประการนะอันนี้ก็คือเป็นพระสมเด็จนะครับสามชั้น นะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่สามชั้นหลวงพ่อทองอยู่บางเสร่ลงทองเดิมนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพระปิดตามหาอุด นะครับนะเป็นแบบ สำหรับเนื้อว่านเนี่ยแทบจะไม่เจอนะที่ว่ามีเส้นเกศานะพี่ๆดูนะเห็นไหมสำหรับองค์นี้มีเส้นเกศานะครับพี่ๆเห็นไหม มีเส้นเกศาส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะเนื้อว่านมีเกศาเนี่ย เอออันนี้คือพิมพ์สมเด็จ เนื้อหาเขาจะไปทางเดียวกันหมดนะครับนี่เห็นไหม อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์พิมพ์ในตำนานนะครับเป็นกรรมการนะน่าจะสร้างแค่ ไม่ถึงสิบองค์นะพิมพ์แบบนี้นะครับ อ่ะและก็อันนี้เป็นสีผึ้งปีสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆดูนะ เออลักษณะการดูเนี่ยให้มันเดิมเนี่ย ก็คือว่ามันต้องมีสีผึ้งแล้วมันต้องเซตตัวนะครับลงตะกอนลงนอนก้นนะครับแล้วด้านหน้าฉาบเป็นสีผึ้งนะครับ เขาจะแยกเป็นเม็ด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 เรียงอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบฟูฟูนะ ฟูฟูยังไม่ใช่ แบบนี้คือเดิมเก่านะครับแท้นะครับอย่างนี้นะชัดเจนนะครับ อ่านี่คือสีผึ้งศูนย์สามนะครับแล้วก็ เอ่อชุดต่อไปจะเป็น เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์แบบว่า เป็นพิมพ์ทั่วไปอ่ามีพิมพ์แปลกอยู่องค์หนึ่ง มีพิมพ์แปลกก็คือว่ารูปเหมือนตัดชิดนะครับ เนื้อว่านนะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นปั๊มนะแต่ว่าเป็นแบบในตำนานนะครับโอ้โหแบบ รอยองค์อย่างเงี้ยนะครับนะเออรอยองค์อันนี้ไม่รู้ว่าเดิมหรือหรือหรือยังไงนะครับหรือว่าตัดชิดมานะ ก็อาจจะเดิมก็เป็นไปได้นะครับหรือตัดชิดมาก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมก็ชอบนะครับอ่ะโอเค หลักๆคือพิมพ์ที่หายากผมได้พูดไปหมดแล้ว อ่าหลักๆเนี่ยเนี่ยนะครับสองพิมพ์นี้คือพระพิมพ์หายากนะครับนะอ่ะเรามาดูทั่วไป ทั่วไปก็เป็นข้าวต้มมัดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ข้าวต้มมัดสองหน้านะพี่ๆ อย่างนี้ข้าวต้มมัดสองหน้าก็คือยังทั่วไปนะครับ ยังยังยังพบเจอได้ทั่วไปนะครับ ยังพบเจอได้ทั่วไป ส่วนองค์นี้เป็นเหมือนข้าวต้มมัดหน้าเดียวไม่ตัดปีกนะ อ่า หลังยันปั๊มยันนะครับ แบบเนี้ย อันนี้เป็นพิมพ์ใบโพนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่เนื้อว่านพิมพ์ใบโพนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันประจำตัวท่าน แล้วก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่แบบ standard นะครับ พิมพ์ใหญ่ แบบ standard ทั่วไปเนื้อก็จะออกเป็นเนื้อว่านเหมือนเหมือนกันนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็มา อันนี้มันออกออกแบบชะลูดนะ หลังเถาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชะลูดหลังเถาะเป็นข้าวต้มมัดหน้าเดียวหลังเถาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ทั่วไป อ่ะอันนี้ก็ยังเป็นพิมพ์ทั่วไปนะครับ ซุ้มรัศมีนะครับ ซุ้มรัศมีก็พิมพ์พิมพ์ทั่วไปว่านปกติหลังนี่นะครับ อันนี้คือเป็นศูนย์สามทั้งหมดนะ แล้วก็มีเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือทั่วไปครับ ยังพบเจอได้ทั่วไป อันนี้ก็เป็นพ่องอยู่สี่เหลี่ยมชิ้นฟักข้างกระหนกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ยังพบเจอทั่วไปนะครับ พบเจอทั่วไป อันนี้ผมเอาแป้งทาเพื่อที่จะดูยันนะครับ ดูยันนะครับ อันนี้ก็ยังทั่วไปนะครับ พบเจอ ส่วนอันนี้ก็จะหายากขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นปกโพ เป็นสมเด็จปกโพ อันเนี้ยเนื้อเขาจะแปลกที่สุดเลย อาจจะเป็นผสมผงพุทธคุณมากกว่าว่านนะครับ อันนี้ก็มีรอยจานด้านหลัง แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นลายมือหลวงพ่อหรือเปล่านะ ชุดนี้ยังไม่ได้ศึกษานะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับ อันเนี้ยจะไม่ค่อยแก่ว่านนะ อันซ้ายเนี่ยอาจจะผสมผงพุทธคุณเยอะนะครับ แล้วพระเขาจะแน่นเป็นพระผงมากกว่านะ ส่วนองค์ขวาเนี่ยเป็นเนื้อว่านร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ หรือว่าทุกองค์เนี่ยเป็น อันนี้เป็นปกโพนะครับนะ จานยันข้างหลังทั้งหมดนะครับนะ จานยันข้างหลังทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ confirm ว่าเป็นลายมือหลวงพ่อทองอยู่หรือเปล่านะครับนะ แต่พระเนี่ยเนื้อหาแบบนี้หนึ่งกว่าแน่นอน หรือว่าศูนย์สามหรือว่าทันยุคหลวงพ่อทองอยู่แน่นอน แต่พระองค์นี้เป็นเป็นเหมือนแก่แก่ผงพุทธคุณแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่านอย่างเดียวแล้วนะเอ่ออันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่ที่น่าใช้เดี๋ยวผมหาข้อมูลกันนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ผมแนะนำคือพระเก๊เนี่ย น่าจะยังไม่มีนะหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยเอาจริงน่าจะยังไม่มี แต่ว่าเสริมเนี่ยขออภัยนะแต่ว่าเสริมรุ่นอาจารย์พลเนี่ยมีนะครับ เก๊เก๊ยังไม่มีนะ แล้วถ้าเก๊ก็อาจจะยังไม่เหมือนนะเออพระเขามีอายุนะครับ พอดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ ยังเล่นง่ายอยู่นะครับอ่ะใครที่ชอบสายเหนียวหรือว่ารักษาโรค หรือว่าหนุนดวงชะตาอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับ ลองศึกษาพระเนื้อว่านปีศูนย์สามดูนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรของพ่อทองอยู่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ จะพยายามลงคลิปทุกวันทุกวันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะ อ่า แบบนี้นะครับ ศูนย์สาม ชัดเจนนะครับ พี่ๆนะ เออ มีเกษานะครับ แบบนี้น่าจะตำนานนะ พวกนี้ อ่ะ โอเคนะครับนะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะ อี พี สอง ของเราได้จบลงแล้วนะครับ สิบสอง นาทีนะ วันนี้นะครับ ใครที่รักในพระเครื่องพ่อทองอยู่ชอบในทางเดียวกันก็ฝากรบกวนช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามเพจ ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ อ่ะ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ